สวัสดีวันอังคาร ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบ นะครับ ก็ยังนอนแอ้งแม้งอยู่บนเตียง ด้วยสภาพที่เจ็บ นิ้วนางเท้าขวา จากเหตุการณ์เมื่อวาน คิดว่าวันนี้คงต้องไปหาหมอล่ะผมว่า ต้องไปเอ็กซเรย์หน่อยเนาะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมากไปกว่านี้หรือเปล่า ขาเก่ายังไม่ทันหายข้างใหม่มาอีกซวยจริงๆ จริงๆวันนี้ไอ้คิวบูไอ้เมื่อไอ้เมื่อวานที่คิวบูเนี่ย จริงๆแค่เป็นฉากที่แบบผมฝึกซ้อมกับแบบลูกน้องอะเนี่ย ยังไม่ได้ไปสู้อะไรกับเขาจริงๆเลย นี่สู้จริงๆนี่โอ้โหต้องมีทั้งสลิงต้องมีทั้งแบบ เผากันแบบโหยอ่านบทแล้วแบบ ทำไมแขนไม่ขาดกันไม่ข้างเลยวะเนี่ย แต่เท่าที่ดูเมื่อกี้นะก็ลองเดินไปเข้าห้องน้ำนะรู้สึกว่า อาการปวดแล้วก็อาการบวมลดน้อยลง กว่าเมื่อคืนเยอะเลย คิดว่าไม่น่าจะหักนะผมว่า สาธุ อย่าหักเลยเพียงเหอะ เมื่อวานคุยกับคุณแม่คุณแม่บอกนั่นไง ไม่ค่อยไหว้เจ้าที่ก็เป็นอย่างเงี้ยโอ้โหคุณแม่แบบ คิดไปนู่นเลยผมก็ไม่ได้ไหว้เจ้าที่จริงๆนะฮะที่บ้านจะมีศาลพระภูมิก็ไม่ค่อยได้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันไหว้ไม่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 ไหว้ไม่ใช่ไม่เคารพนะเพียงแต่ว่า เราวุ่นเนี่ยฮะเราไม่ได้มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ก่อนออกบ้านไปไหว้ซะหน่อยแล้วก็ ทำอะไรก็คงต้องระวังให้มากกว่านี้นิดนึง ฟังผู้ใหญ่เขาไว้ก็ไม่เสียหายอยู่แล้ว เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวจะไปหาหมอครับ